รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยา ร้านชั้นขนมหวาน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ เจอหน้าเราสองคนกับช่วงเวลานี้ครับ
ใช่ครับ
มีหนังมาอัปเดตกันครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็วันนี้พิเศษครับ มีหนังรอบพิเศษถ้าอยากไปดูก่อนใครห้ามพลาดครับ
โอ้โห ถูกต้องครับ วันนี้ก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ พูดไปก็เหมือนกับฝันนะครับ เมื่อตอนต้นปีเราเพิ่งอวยพรให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
<laughs> เร็วเนอะ ครับ
แต่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนปลายเดือนทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ พบกับเราสองพี่น้องได้กับข้อมูลหนัง แล้วก็เรื่องราวดีๆมาฝากกันทุกสัปดาห์ครับ
ครับผมนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มต้นหนังใหม่ๆสัปดาห์นี้ครับว่าเราควรจะไปดูเรื่องไหนเราแนะนำเรื่องไหนจูนินจรันแนะนำเรื่องไหน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไปดูกันก่อนครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ5อันดับหนังทำเงิน top 5 เลยที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาเขามีเรื่องอะไรบ้าง Box Office สนับสนุนโดย
ใช่ครับ
Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด 4 มิติ 4DX อันดับ 5 นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ 4 สำหรับการกลับมาอีกครั้งของเลียม นีสันในบทบาทของอดีตสายลับไบรอัน มิลส์ในภาพยนตร์เรื่อง Taken 3 ทำรายได้เพิ่มไป 7 ล้านกับ 6 แสนเหรียญ ตกจากอันดับที่ 2 นะครับ ลงมาอยู่ที่อันดับที่ 4สำหรับภาพยนตร์ตลกเรื่อง The Wedding Ringer เรื่องราวของชายที่กำลังจะแต่งงาน แต่ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวต้องไปจ้างบริษัทที่รับหาเพื่อนเจ้าบ่าวให้ทำรายได้ไปอีก 11 ล้านกับ 6 แสนเหรียญ ยังคงที่อยู่ในอันดับที่ 3 นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Paddington เรื่องราวของหมีน้อยที่หลงทางอยู่ในสถานีรถไฟในลอนดอน จนได้ไปพักอยู่กับครอบครัวหนึ่ง แต่เขาก็สร้างเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายทำรายได้ไปอีก 12,391,000 เหรียญ อันดับ 2 นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง The Boy Next Door เรื่องราวของหญิงสาวที่เผลอใจไปมีความสัมพันธ์กับหนุ่มวัยรุ่นข้างบ้าน เมื่อเธอจะยุติความสัมพันธ์เขากลับไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ กลายเป็นเรื่องราวอันตรายตามมานำแสดงโดยเจนนิเฟอร์โลเปสเปิดตัวด้วยรายได้ 15 ล้านกับ 1,000 เหรียญ และยังคงที่อยู่ในอันดับที่ 1 นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง American Sniper ภาพยนตร์ดราม่าผลงานการกำกับของ Clint Eastwood เรื่องของพลซุ่มยิงจากหน่วยซีลที่ต่อสู้ในสงครามอย่างโชกโชนทำรายได้เพิ่มไป 64,365,000 เหรียญขณะนี้ทำรายได้ข้าม 200 ล้านเหรียญแล้วในสหรัฐอเมริกา
และช่วงนี้นะครับกับหนังใหม่ๆนะครับ
ใช่ครับ
First Cut สนับสนุนโดย Tune Insurance ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทุกสัปดาห์เอิร์ธเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมีตัวอย่างมาแนะนำแล้วก็เราจะเลือกหนังสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ถือว่าเป็นหนังที่คุณต้องดูแล้วต้องขอบคุณ Tune Insurance ในการแนะนำหนังแบบนี้แต่บอกว่าอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่น่าดูแต่ว่าอาจจะเป็นหนังที่เรา
ครับ ครับ
ขอร้องรีบไปดูก่อน
อ่า
นะเพราะว่ามันหนังที่คู่ควรกับการดูในสัปดาห์นั้น
ครับผม
ซึ่งสัปดาห์นี้จะพูดถึงหนังสายลับที่ตอนนี้สื่อมวลชนทั่วโลกบอกว่า ยิ่งกว่าเจมส์บอนด์เกรียนกว่า Kick Ass
อ่าฮะ
กับหนังเรื่อง Kingsman The Secret Service
ครับผม
แล้วตัวผู้กำกับเนี่ยเอิร์ธแมทธิววอนที่ทำ X-Men First Class ตอนนั้นเนี่ยที่เอิร์ธไปเปิดตัวหนังเรื่อง X-Men Days of Future Past เนี่ยจริงๆเขาต้องกำกับเรื่องนั้นต่อเลยนะแต่เขาบอกไม่เอาเขาชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากเขาขอกำกับหนังเรื่อง
ครับ อ๋อ อือฮึ
Kingsman The Secret Service
ครับผมนะ
เป็นหนังแนวแบบสายลับเลยล่ะ
งั้นแสดงว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งแล้วเขาบอกว่าก็จะเป็นการสร้างกระแสครับแล้วก็เป็นที่รู้จักแนวนี้ฮีโร่แบบนี้ต่อไปในอนาคตแน่นอนครับผมส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งฮีโร่แล้วก็เป็นขวัญใจครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ละ
เริ่มโด่งดังตอนแรกที่เรารู้จักกันมาดากัสการ์ก่อนนะครับแต่ตอนว่าตอนนี้คือเริ่มแยกตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาแยกตัวมาสักพักโดยไปเจอในทีวีซีรีส์ก่อนนะครับตอนนี้ออกมาเป็นรูปแบบของภาพยนตร์
ใช่ ทีวี ใช่ ใช่
แล้วก็มากันครบทีมเลยครับนี่คือ4ตัวด้านหลังนะครับ
น่ะก็มี
ผู้การสกิปเปอร์
Skipper Rico Kowalski Private
Private
4จอมกวนครับ
ครับผม
กับ Penguins of Madagascar มีตัวอย่างมาฝากกันเช่นกันครับ
ครับผม ครับผมนะครับงั้นเราไปเริ่มต้นกันก่อนนะครับและแน่นอนครับเราก็ต้องเริ่มต้นกับเรื่องแรกเลย
Kingsman The Secret Service ซึ่งเป็นหนังดีที่ทาง Tune Insurance แนะนำว่าต้องดูในสัปดาห์นี้ครับ ช่วง First Cut สนับสนุนโดย Tune Insurance โรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX
You like spy movies, Mr. DeVere? When I was a kid, that was my dream job. Gentleman spy.
Give me a far-fetched theatrical plot any day. We are Kingsman, an international intelligence agency operating at the highest level of discretion. Well, most of the time. Who are you? I'm the man who got you released.
That is sick.
Huge IQ, great performance at school. You gave up. But I see potential.
We're here to test you to the limit. Pick a puppy.
What's his name?
JB.
As in James Bond?
No.
Jason Bourne?
Jack Bauer?
Oh!
I like it.
If you're prepared to adapt, I'm offering you the opportunity to become a Kingsman agent.
Is it?
Of course not. Richmond Valentine has been experimenting with biological weaponry.
What are you gonna do?
We're going to take out Valentine.
If you get blood on the carpet, you have to take the carpet up.
รายการ M-Cut ร่วมกับ Warner Brothers Pictures โรงภาพยนตร์ Major Cineplex และ Tune Insurance จัดฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Jupiter Ascending ในวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ รอบ 20 นาฬิกาณโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX Major Cineplex สาขารัชโยธินครับ
ตอบคำถามว่าภาพยนตร์เรื่อง Jupiter Ascending นักแสดงหญิงท่านนี้แสดงนำในบทจูเปอร์โจนซึ่งมียีนพิเศษทำให้เธอสืบทอดความสามารถพิเศษที่ปรับสมดุลของจักรวาลได้นักแสดงหญิงท่านนี้คือใครครับร่วมสนุกได้ที่ www.nalun.com ขอบคุณโรงภาพยนตร์กรุงศรี IMAX Major Cineplex รัชโยธินด้วยครับ
Kowalski, Rico, I won. What? Hey, anybody see that? That's an egg.
You know, we lose a few eggs every year. It's just nature.
You know what? I reject nature. <gasps> Who's with me? Ah! I won. Whoa!
Look, it's the miracle of birth.
A moment of extraordinary beauty. Oh!
Hello, are you my family?
You don't have a family, and we're all going to die.
What?
What's the matter with you, Kowalski?
Skipper.
Grab your coconuts and hold them tight.
Kowalski.
We're approaching our target.
Rico.
He's working on a whole nother level.
And Private.
We'll need a diversion.
You're up, Private. You just mermaid my day.
And introducing.
Who are you?
Classified.
My name isn't classified. My name is Classified.
Eva.
There's only one way to solve this.
We should kiss.
Teamwork.
Yep, that's what I was gonna say.
Greetings, North Wind. I see you've met my old zoo mates.
We were never mates. There was no mating.
DreamWorks Penguins of Madagascar.
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเรามีทั้งเบื้องหลังแล้วก็บทสัมภาษณ์ของหนังเรื่องนี้ที่มั่นใจว่าในเรื่องของรางวัลนี้ต้องกวาดแน่นอน
ใช่ครับกับ American Sniper สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ เอิร์ธครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 อย่างที่เอิร์ธเกริ่นไว้นะครับกับช่วง Hollywood Cut นะครับก็เป็นเรื่องราวของ American Sniper ที่วันนี้เนี่ยเราจะไปตามรอยของตัวเอกของเรื่องซึ่งนำแสดง Bradley Cooper เอิร์ธลองคิดดูดิชายอายุ 40 ที่เขายอมรับออกมาบอกว่าการที่เขาเป็นดาราถึงวันนี้อายุเขา 40 นี่ท้าทายที่สุดในชีวิตเขาแล้ว เขาต้องเพิ่มน้ำหนักถึง 40 ปอนด์นะเอิร์ธ
ครับผมเยอะนะ
เยอะมาก คริสคาวเนี่ยเป็นคนเท็กซัส คนเท็กซัสจะกินเนื้อเยอะมาก
ครับ อ่า
เขาต้องอัดทั้งโปรตีนทั้งเบอร์เกอร์เข้าไปในร่างกายของเขาแต่วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นหนังที่เข้าชิงถึง 6 รางวัล รวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ครับผมนะครับคือพูดง่ายๆใครที่ชื่นชอบหนังรางวัลเนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของเบื้องหลังการทำงานเราจะได้ดูกันที่รายการเราเท่านั้นเอง
แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมีบทสัมภาษณ์ของตัว Bradley Cooper และทีมงานมาฝากเพิ่มเติมจากหนังเรื่อง American Sniper ครับ
ครับผมไปติดตามกันได้นะครับในช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot ครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot
They called him the legend, and he was a major hero.
His sense of duty was so immeasurably strong.
He was an interesting character, and he just was one of those guys who went above and beyond.
American Sniper is a story about one Navy SEAL named Chris Kyle, who joined the SEALs when he was 30 years old.
How about you, old man? How you feeling? Feeling dangerous. Kyle's feeling dangerous!
And he is listed as having the most kills for a sniper in U.S. military history.
He is a man who's torn between two great responsibilities, responsibility to family and responsibility to his country.
Chris is the embodiment of a guy who has dedicated his life to protecting others. And that's what the whole movie's about in a lot of ways. A character study on a man who's balancing that life between being a soldier at war and a father at home and what that did to him. The thing about playing a real person, it just, as an actor, it becomes so much less about you and becomes about that person.
Bradley and I took a trip down to Texas and met the family and the kids.
I sat across the dining room table from Wayne Kyle, Chris's father, Jeff, his brother, and Taya and McKenna and Colton, gave them our word that we were going to do right by them. So I felt a massive responsibility. I mean, just incredible responsibility.
Bradley did an amazing job, and he completely transformed himself. He just grew before our eyes.
If I don't believe I'm Chris, no one else is going to believe it. And the only way to do that is to get as big as he was, or try to.
Bradley had the idiosyncrasies of Chris down pat, same attitude and everything.
He looked remarkably like Chris Kyle, and you forget it's Bradley when you're watching him.
You got some sort of savior complex?
I just want to get the bad guys, but if I can't see them, I can't shoot them.
Look, all these guys, they know your name. They feel invincible with you up there.
They're not.
Bradley has an innate sense of storytelling, and he was elemental in finding the moments for Chris and the transformation of this character and who he becomes and what he almost loses in the process.
You could see his level of commitment every day, and it inspired us.
He's terrific. He's a very activist actor, as I was when I was young.
I need you here.
Sienna Miller, who plays Taya Kyle, was another invaluable asset to the film.
She was the one that had Taya's personality down the best, and she does a splendid job in the picture.
You have these two very strong characters who come in contact with each other, and there's a lot of fire, and there's a lot of love, and a lot of pain because of it.
To play somebody who's got that much going on, to be a woman in this environment, to be a woman who's trying to raise children, who's trying to understand and be supportive of her husband, is really intriguing.
It takes a tough woman to put up with a man who's going to war 4 times in a row.
Your dad, he's a hero. That's right.
Clint is very instinctual. He really trusts himself, and he has this inherent ability to know where the truth is.
It just felt so good for Clint to say, you know, come on and let's make this movie together. I mean, I can't even imagine doing the movie without him.
I wanted to make it because it is an important story, and it's not just a story that's a promoter of the action of war. It shows the toll war takes on you as a person right up to the very end.
The kids are dying to see you. It's been 9 months.
I'm coming home.
I had a tremendous honor to be able to pretend to be him. I loved it. I loved every moment of walking in his shoes, every moment of it.
เอิร์ทครับ
ครับ
อิ่มกับเบื้องหลังแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปอิ่มท้องพาคุณผู้ชมทางบ้านนั้นไปร่วมสนุกกับผู้อุปถัมภ์ใจดีของเราคือ Hot Pot ส่วนกฎและกติกาเป็นเช่นไร โปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ
และการร่วมสนุกชิงบัตรกำนัลจาก Hot Pot ตอบคำถามมาว่าแง่คิดดีๆ ในวันนี้มาจากเรื่องอะไรนะครับ ข้อ 1 The Water Diviner ข้อ 2 Taken 3 และข้อ 3 Lucky ส่งคำตอบได้ที่ www.nalun.com ครับ
แง่คิดดีๆ จากสัปดาห์ที่แล้วคือความมหัศจรรย์ยิ่งกว่าเวทมนต์ใด ๆ คือการมีมิตรแท้ที่แม้จะจากกันแต่มิตรภาพยังคงอยู่ตลอดไป จากหนังเรื่อง Night at the Museum Secret of the Tomb ผู้โชคดีดังต่อไปนี้รับรางวัลจากทาง Hot Pot ไปครับ
M-Cut.